นะครับว่า หลังจากเปลี่ยนชิปแล้วจะอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เท่าที่ลองทดสอบขับลองดูแล้วเบื้องต้นเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5 วิกว่าๆนะฮะจาก0ถึง100จะหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ คันนี้ได้ตี header ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่นะครับ โอเค ครับเดี๋ยวลองดูเลยนะเดี๋ยวลองกันดูเลยนะครับ ลองดูใหม่นะฮะพอดีระยะไม่พอนะครับติดรถคันหน้าเข้าไป คันนี้ช่วงล่าง ได้ปรับแต่งใหม่หมดแล้วนะครับ โช้คเราใช้โช้คของโคนี่นะครับเป็นโช้คแก๊สโคนี่ ซึ่งสั่งมานะครับในเมืองไทยไม่มีขายเราสั่งมา จากอเมริกานะครับ ของเมืองไทยมีขายแค่เพียงโช้คโคนี่น้ำมันปรับระดับได้นะครับ การเกาะถนนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สปริงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสปริงโหลดไอบัก ไปเรียบร้อยแล้วนะครับณขณะนี้คงยังเหลือแค่เพียงการ modify brake ซึ่ง จะต้องทำให้รับกับความแรงได้ก็กำลังพิจารณาอยู่นะฮะว่าจะใช้ Brembo หรือจะใช้เป็นเบรกของ Skyline 6 pot นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปเรื่องเบรกอีกทีนะครับ พอดีอาจจะไม่เห็นนะตอนนี้ทำงาน เครื่องยนต์ทำงานด้วยระบบแก๊สอยู่นะฮะไม่ใช่เป็นระบบน้ำมันนะฮะ ครับ ลองดูอัตราเร่งดูนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ สายว่าง ตอนนี้ผมคลิกดาวลงจนสุดแล้วนะฮะ น่ากลัวอัตราเร่งน่ากลัวมากๆครับ อันนี้ทำตอนนี้ ใช้โหมดเกียร์เป็นโหมดแค่ Economic นะครับยังไม่ได้สับโหมดเกียร์เป็นโหมดสปอร์ตเลยนะ เห็นว่าอัตราเร่งนี่ก็
ดูถ่ายจอดิ
เหลือเฟือแล้ว
ดู
น่ากลัวมากแล้วนะครับ
ความเร็ว
ใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยว รอช่วงถนนโล่งๆก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะลง อัดขึ้นไปด้วยโหมดเกียร์ที่เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โอเคตอนนี้ผมสับโหมดเกียร์เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่า จะขึ้นอย่างน่ากลัวขนาดไหนนะฮะอัตราเร่ง
ถนนมันไม่โล่งอะ
ถนนไม่โล่งไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป๋าตัดต่อหมายถึงว่าตัดช่วงต่อไม่งั้นวิดีโอมันจะยาวมาก เวลาอัพโหลด กดนิดเดียวนี่ดึงขึ้นหน้าหงาย หน้าค่อนข้างจะลอยเลยนะฮะรถ อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวนะ ถนนไม่มีระยะวิ่ง
ไปฝั่งโน้นดีกว่านะ
ครับ โยโย่มาถ่ายให้ดูเลยว่าเนี่ยวิ่งด้วยแก๊ส อันนี้ ให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าเราวิ่งตอนนี้เราใช้แก๊สวิ่งนะฮะไม่ใช่ใช้น้ำมันด้วยนะฮะครับ
มีเวลาจับด้วยได้รู้ว่า0 ถึง 100เท่าไหร่
เดี๋ยวเตรียมดูได้เลยนะครับ
ปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
ติดมอเตอร์ไซค์ฮะเดี๋ยวไม่มีระยะวิ่ง แป๊บเดียวเลยนะฮะ ขึ้นถึง120
อันนั้นคือตำรวจนะครับ
ข้างหน้าคือตำรวจนะครับ เกรงใจเขาหน่อยนะครับ
บี้แม่งเลยนะ
พอละ ตัวเกียร์แม่ง
โอ้แก๊สเหรอเนี่ย
แก๊สครับ นี่วิ่งด้วยแก๊สนะครับ ไม่ได้วิ่งด้วยน้ำมันเลยนะเนี่ยอัตราเร่งยังอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเป็นโหมดน้ำมันให้ดูนะครับว่า จะต่างจากแก๊สไหมนะครับจะได้เห็นชัด
ซ้ายลง
เดี๋ยวกลับรถ ตอนนี้เราสับเป็นโหมดน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับว่าอัตราเร่งที่วิ่งด้วยน้ำมันนะครับขึ้นไปเป็นยังไงนะฮะ ขึ้นเร็วนะครับ จริงๆแล้วไม่แตกต่างจากแก๊สเลยนะครับ
อยู่ใกล้ทางด่วนไม่ได้นะ
อันนี้ยังแค่ ทำเพิ่งเสร็จนะฮะยังไม่ได้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับยังไม่ได้เซตศูนย์เลย แต่ก็ถือว่าค่อนข้างได้นะครับแต่ลมยางได้ปรับแล้วนะฮะ เติมลมยางปรับเรียบร้อยแล้ว แรงม้าตอนนี้ยังเพิ่งเสร็จนะฮะเลยยังไม่ได้ไปลองทดสอบขึ้น dyno test นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเก็บงานเรียบร้อยจะ เอาไปทดสอบ dyno test ดู test แรงม้าจริงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามา ลงให้ดูกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่มี Volvo 850 Turbo นะครับหรือ Volvo S70 Turbo แล้ว ดูแล้วมีความสนใจก็ติดต่อได้ที่อู่เจ๊จา Volvo นะครับ ซึ่งต้องเรียนก่อนว่า Volvo 850 เทอร์โบธรรมดานะฮะ หรือ Volvo 850 T5 อยู่แล้วเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่ง S70 Volvo S70 เทอร์โบธรรมดาหรือ Volvo S70 T5 เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้อย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ที่เป็นตัวไม่เทอร์โบนะฮะ เราก็สามารถทำให้เป็นตัวยิ่งกว่าเทอร์โบ T5 อย่างนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ถ้าเครื่องเดิมเป็นเครื่องไม่เทอร์โบอยู่แล้วก็คงต้องเปลี่ยนเครื่องเป็น T5 นะครับ แล้วก็ ปรับ stage เพิ่มอีกหน่อยนะฮะ ก็จะได้ แรงในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่สุดโปรเจกต์นะฮะ เดี๋ยวจะทำการ ขยายเทอร์โบขึ้นเป็น 20T นะครับ เป็นเทอร์โบ 20T แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์สูตรนะฮะ ของสวีเดน ซึ่งจะแรงไปยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เรียนไว้ทราบก่อน
ครับ เดี๋ยวโทรกลับได้ไหมมาลองรถอยู่นะ ครับ
คงเห็นอัตราเร่งแล้วนะครับว่า จากออกตัวจนขึ้นถึง 140 นะ ว่าค่อนข้างเร็วขนาดไหน แต่นี้ผมเองไม่กล้าขับเร็วมากกว่านี้แล้วเพราะว่าถนน นะครับ รถจะค่อนข้างหนาแน่นครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูวิดีโอ ของอู่เจ๊จา volvo ครับ ขอบพระคุณครับ
จบไหม